เราจะจัดการกับ ความเครียดนะคะ ได้ยังไงนะคะ หลายครั้ง บางคนนะคะเราก็ยังเผชิญกับความเครียดอยู่นะคะพระเยซูคริสต์อยู่ภายใต้แรงกดดันตลอดเวลา มีคนเรียกร้อง เวลาจากพระองค์มากมายเลยนะคะ จนบางทีพระองค์ก็แทบไม่มีเวลาส่วนตัวเลย พระองค์ถูก ขัดจังหวะนะคะเป็นประจำ นะคะผู้คนเข้าใจพระองค์ผิด วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เยาะเย้ยพระองค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระองค์มีความเครียดมากขนาดที่ว่า ถ้าเป็นเราก็คงจะล้มคลืนไปแล้วแน่ๆนะคะแต่เมื่อเราดูชีวิตพระเยซูคริสต์เราก็จะพบทันทีว่าพระองค์ยังคงสงบนิ่ง ภายใต้แรงกดดันได้นะไม่เคยเร่งรีบไม่เคยกังวลเลย พระองค์มีความสงบในชีวิตนะคะที่ช่วยให้เราสามารถรับมือกับความเครียด มากมายได้พระองค์ทำแบบนี้ได้ยังไงนะคะคำตอบก็กล่าวได้ง่ายๆเลยค่ะว่า พระองค์วางชีวิตบนหลักการที่ถูกต้องในการจัดการกับความเครียดนะคะ ถ้าเราเข้าใจและนำหลักการทั้ง8นี้มาใช้ในชีวิตเราก็จะเครียดน้อยลงนะคะแล้วก็มีจิตใจที่สงบมากขึ้นมาดูด้วยกันนะคะ ก็คือการหาเอกลักษณ์นะคะรู้ว่าคุณเป็นใคร พระเยซูตรัสว่าเราเป็นความสว่างของโลกผู้ที่ตามเรามาก็จะไม่เดินในความมืดเลยนะคะ แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิตในยอห์นบทที่8ข้อ12นะเราเป็นประตูในยอห์นบทที่10ข้อ9เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตในยอห์นบทที่14ข้อ6นะคะแล้วก็เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีนะคะในยอห์นบทที่10ข้อ11นะคะแล้วก็บอกอีกว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าในยอห์นบทที่10ข้อ36นะคะ พระเยซูคริสต์รู้ว่าพระองค์เป็นใครนะหลักการแรกในการจัดการกับความเครียดในชีวิตก็คือ พี่น้องเราต้องรู้ตัวนะคะว่า เราเป็นใครนี่คือหลักการหาเอกลักษณ์ของตัวเองพระเยซูตรัสว่าเรารู้ว่าเราเป็นใครเราเป็นพยานของตัวเราเองในยอห์นบทที่8ข้อ18เรื่องนี้สำคัญยิ่งในการจัดการกับความเครียดเพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใครคนอื่นๆอาจจะพยายามบอกว่าพวกเขาคิดว่าคุณเป็นใครนะคะถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครคุณจะปล่อยให้คนอื่นๆมาควบคุมโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะแล้วก็กดดันให้คุณเชื่อว่าคุณเป็นใครบางคนที่มันไม่ใช่คุณ นะคะความเครียดมากมายในชีวิตนะคะเป็นผลมาจากการซ่อนตัวเองอยู่หลังหน้ากากพี่น้องบางทีเราเครียดเพราะว่าเรายังไม่ได้ถอดหน้ากากนะคะหน้ากากชีวิตของเรานะคะไม่ใช่หน้ากากอนามัยนะ การดำเนินชีวิตสองมาตรฐานนะคะโดยที่ไม่เป็นตัวของตัวเองต่อหน้าคนอื่นแล้วก็พยายามจะเป็นอะไรที่เราไม่ได้เป็นจริงๆนะความไม่มั่นคงมักจะสร้างแรงกดดันในชีวิตเสมอ และเมื่อเราไม่มั่นคงเราก็รู้สึกถูกบีบบังคับให้แสดงออกแล้วก็ทำตามคนอื่นนะคะเราตั้งมาตรฐานที่ไม่จริงสำหรับชีวิตและถึงแม้เราจะพยายามทำทำทำนะคะแต่ก็จะไม่สามารถบรรลุมาตรฐานที่ไม่จริงเหล่านั้นได้ ความเครียดและความกดดันนะคะก็จะเกิดขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยธรรมชาตินะคะวิธีแรกที่เราจะรักษาสมดุลของความเครียดในชีวิตก็คือ หาสมดุลภายในว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใครก่อนนะคะแล้วก็จะรู้ว่าตนเป็นใครก็ต่อเมื่อรู้ว่านะเราเป็นของใคร เราเป็นลูกพระเจ้า การที่เรามาอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่เพื่อเป้าหมายบางอย่างทุกคนมีเป้าหมายนะคะพระเจ้าสร้างเรามาทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายหมดเลยนะคะไม่มีใครเกิดมาโดยบังเอิญ นะคะ เราเป็นที่รักยิ่งของพระเจ้าและพระองค์ก็ยอมรับเราพระองค์มีแผนการสำหรับชีวิตของเราและ เพราะว่าพระองค์ทรงวางเราไว้ในโลกนี้เราจึงมีความสำคัญค่ะแม้ใครจะไม่เห็นความสำคัญ ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องยังไงก็ตามพระเจ้าเห็นความสำคัญของเรานะคะเรามีวัตถุประสงค์ทุกคนนะและการที่พระองค์ทรงวางเราไว้ที่นี่นะคะเราจะมีความสำคัญการรับมือกับความเครียดได้เราต้องรู้ว่าเราเป็นใครจนกว่าเราจะจัดการปัญหานี้ได้ก่อนมิฉะนั้นเราก็จะถูกหยุดยั้งจากความไม่มั่นคงเรื่อยไปนะคะประการที่2นะคะการอุทิศตัว รู้ว่าคุณพยายามเอาใจใครอยู่นะหลักการที่2ในการจัดการกับความเครียดในชีวิตนะคะของพระเยซูคริสต์เราพบได้ในพระธรรมยอห์นบทที่5ข้อ30ค่ะ เราทำสิ่งใดโดยลำพังไม่ได้เลยเราพิพากษาตามที่เราได้ยินเท่านั้นและคำพิพากษาของเรายุติธรรมเพราะเราไม่ได้มุ่งทำให้ตนเองพอใจแต่มุ่งให้พระองค์ผู้ทรงส่งเรามานั้นพอพระทัยพี่น้องหลักการนี้ก็คือรู้ว่าคุณกำลังพยายามเอาใจใครอยู่ คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ค่ะเพราะว่าคนกลุ่มหนึ่งจะพอใจคุณอีกกลุ่มหนึ่งก็จะอารมณ์เสียกับคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ แม้ว่าพระเจ้าจะไม่เอาใจทุกคนฉะนั้นนะคะแม้แต่พระเจ้านะคะ ก็ไม่เอาใจทุกคนนะคะจึงเป็นการโง่เขลานะคะที่จะพยายามทำสิ่งที่แม้แต่พระเจ้าก็ไม่ทำค่ะพี่น้องพระเยซูรู้ว่าพระองค์พยายามทำให้ใครพอใจนี่เป็นประเด็นที่พระองค์ไม่ลังเลเลยนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่3ข้อ17เราจะทำให้พระเจ้าพระบิดาพึงพอพระทัยและพระบิดาตรัสตอบว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านผู้นี้มาก พี่น้องเมื่อคุณไม่รู้ว่าคุณพยายามทำให้ใครพอใจคุณก็จะพ่ายแพ้นะคะใน3เรื่องนี้ก็คือ การวิพากษ์วิจารณ์ พี่น้องเพราะคุณสนใจแต่ว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไงพี่น้อง เราจะแบบไม่มีความสุขเอาซะเลยนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งค่ะวิพากษ์วิจารณ์เรานะคะ อีกเรื่องนึงก็คือการแข่งขันค่ะ เพราะคุณกังวลว่าคนอื่นกำลังแซงหน้าคุณไปหรือเปล่าพี่น้องสำคัญมากเลยนะคะการมีท่าทีที่แข่งขันกับคนอื่นๆนะคะอุ๊ยมีกี่ไลค์แล้วเนี่ยอุ๊ยคนนั้นมีไลค์เยอะกว่าเราอีกนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องสำคัญมากๆเลยนะเราต้องไม่มีสิ่งนี้นะคะและอีกประการก็คือความขัดแย้งค่ะเพราะคุณรู้สึกถูกคุกคามเวลาคนไม่เห็นด้วยกับคุณ นะพี่น้องนะถ้าผมนะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วสิ่งอื่นๆที่จำเป็นในชีวิตก็จะเพิ่มเติมได้ที่สุดนะคะพี่น้องอยู่ในมัทธิวบทที่6ข้อ33นี่หมายความว่า ถ้าเราจดจ่อเอาใจพระเจ้าก็จะทำให้เรามีชีวิตที่เรียบง่ายขึ้นนะเราจะทำสิ่งที่ถูกเสมอคือสิ่งที่พระเจ้านั้นพอพระทัยไม่ว่าใครจะคิดยังไงใครจะแข่งกับเราหรือไม่แข่งกับเราแล้วแต่เลยนะพี่น้องเราจะไม่ไปกังวลอะไรนะพี่น้องชีวิตเราจะเรียบง่ายมากแล้วก็เราจะมีความสุขนะคะไม่ว่าใครจะคิดยังไงกับเราก็ตามไม่มีผลกับเราเลยนะ เราชอบโทษคนอื่นแล้วก็หน้าที่การงานต่างๆเรื่องความเครียดของเรานะเช่น คุณต้องทำให้เรา นะต้องทำอย่างงู้นต้องทำอย่างนี้ก็ฉันต้องทำอย่างงู้นก็ผมจำเป็นต้องทำอย่างนี้จริงๆแล้วมันมีไม่กี่อย่างในชีวิตเราค่ะนอกจากงานของเราที่เราต้องทำ เมื่อเราพูดว่าฉันต้องฉันจำเป็นฉันจำต้อง จริงๆแล้วเรากำลังพูดว่าฉันเลือกจะทำเพราะฉันไม่อยากรับผลที่จะเกิดขึ้นแทบจะไม่มีใครบังคับให้เราทำอะไรได้ดังนั้นปกตินะคะเราจึงไม่สามารถโทษคนอื่นเรื่องความเครียดของเราได้เมื่อเรารู้สึกกดดัน เราก็กำลังเลือกที่จะทำให้คนที่มานำเราไปอยู่ภายใต้ความกดดันเมื่อเรารู้สึกกดดันเรากำลังนะคะเลือกที่จะทำให้คนมานำเราไปสู่ภายใต้ความกดดันพี่น้องค่ะวันนี้บอกกับตัวเองนะคะว่า เราไม่ใช่เหยื่อ นอกจากเราจะยอมให้ตัวเองถูกกดดันจากการเรียกร้องจากคนอื่นนั่นเองนะคะพี่น้องอีกประการต่อมานะคะการจัดการนะคะรู้ว่าคุณพยายามจะบรรลุเป้าหมายอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่พระเยซูบอกเป็นนัยยะสำคัญนะคะว่า หลักการที่3ในการจัดการกับความเครียดก็คือ มันซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะพี่น้องในพระธรรมยอห์นบทที่8ข้อ14แม้เราเป็นพยานให้ตัวเองคำพยานของเราก็เชื่อถือได้เพราะเรารู้ว่าเรามาจากไหนและกำลังจะไปที่ไหน หลักการนี้ก็คือรู้ว่าคุณต้องการบรรลุเป้าหมายอะไรพระเยซูคริสต์ตรัสว่าเรารู้ว่าเรามาจากไหนและกำลังจะไปไหน ถ้าคุณไม่วางแผนชีวิตและจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังคุณก็จะถูกคนอื่นมากดดัน ให้ทำในสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามันสำคัญนะทุกๆวันถ้าคุณไม่ดำเนินชีวิตตามลำดับความสำคัญของคุณ คุณก็จะดำเนินชีวิตด้วยความกดดันไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าคุณไม่ตัดสินใจว่าจะทำอะไรสำคัญในชีวิต คุณก็จะปล่อยให้คนอื่นตัดสินใจแทนว่าอะไรมันสำคัญในชีวิตของคุณ การทำอะไรภายใต้แรงกดดันและความเร่งด่วนก็ง่ายแต่พอสิ้นสุดวันนั้นแล้วมานั่งคิดดู ฉันได้ทำอะไรเสร็จไปแล้วบ้างหรือเปล่านี่ฉันใช้พลังงานไปอย่างมากมายแล้วก็ทำหลายอย่างแต่ก็ได้ทำอะไรที่สำคัญสำคัญเสร็จบ้างไหม การมีงานยุ่งไม่จำเป็นจะต้องเกิดผลเสมอไปนะคะ คุณอาจจะหมุนติ้วติ้วติ้วเป็นวงกลมแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรที่สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะ การเตรียมตัวทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายอ่ะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการเตรียมตัวเป็นการป้องกันแรงกดดัน แต่การผัดวันประกันพรุ่งสร้างแรงกดดันขึ้นการจัดการอย่างเป็นระบบและการเตรียมการที่ดีลดความตึงเครียดได้เพราะคุณรู้ว่าคุณเป็นใครคุณพยายามทำให้ใครพอใจแล้วคุณต้องการทำอะไรให้มันสำเร็จ การมีเป้าหมายชัดเจนจะทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้น ใช้เวลาวันละ 2-3 นาทีพูดกับพระเจ้าในคำอธิษฐานมองดูตารางงานของคุณในวันนั้นแล้วก็ตัดสินใจว่าฉันอยากจะใช้เวลา1วันในชีวิตแบบนี้จริงๆหรอฉันยอมแลก24 ชั่วโมงในกิจกรรมเหล่านี้หรือไม่พี่น้องวันนี้นะคะเราไม่มีความกดดันถ้าเราวางแผนอย่างดีแล้วเรารู้นะคะว่าเป้าหมายของเราคืออะไรอีกประการต่อมาคือการรวมศูนย์นะคะ จดจ่อทีละเรื่อง บางครั้งคุณเคยพบตัวเองไหมคะว่าถูกดึงไปสู่คนละทิศละทางกับบางอย่างนะหลายคนพยายามทำให้พระเยซูออกนอกตารางที่พระองค์วางแผนไว้พวกเขาพยายามที่ให้พระองค์เป๋ไปตามเป้าหมายในชีวิตนะพอรุ่งขึ้นพระเยซูเสด็จไปยังที่เงียบสงบ ประชาชนก็เที่ยวตามหาพระองค์เมื่อพบแล้วก็พยายามหน่วงเหนี่ยวไม่ให้เสด็จไปจากพวกเขาย่อมเห็นไหมคะพระองค์ถูกอินเตอร์รับตลอดเวลาเลยนะคะในลูกาบทที่4ข้อ42พระเยซูกำลังจากไปแต่พวกเขาพยายามให้พระองค์อยู่ต่อพระเยซูตอบว่า เราต้องประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแก่เมืองอื่นๆนะเพราะเราถูกส่งไปเพื่อเหตุนี้อยู่ในข้อ43นะคะพระองค์ไม่เคยปล่อยให้เรื่องที่สำคัญน้อยไปกว่านะมาทำให้พระองค์เผลไป หลักการในข้อ4ก็คือการจำกัดการจัดการของความเครียดก็คือการจดจ่อทีละเรื่องพี่น้องนี่เป็นหลักการของการรวมศูนย์พระเยซูเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เลยแหละดูเหมือน ทุกคนพยายามจะบอกพระองค์ใครๆก็มีแผนของพระองค์พระเยซูบอกว่า โทษนะ เราคือเป้าหมายของเรา ตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งที่พระองค์รู้ว่าพระองค์พระเจ้าบอกให้พระองค์ทำนั่นคือสั่งสอนเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์แน่วแน่เสมอยืนหยัดแล้วก็จดจ่อค่ะพี่น้องวันนี้นะคะเวลาเรามีงานหลายอย่างนะคะเช่นอาจารย์บอกว่ามีงาน30อย่างที่ต้องทำตั้งอยู่บนโต๊ะผมจะกวาดโต๊ะให้โล่งแล้วก็ทำงานอย่างเดียวพอทำเสร็จก็ค่อยหยิบงานอื่นขึ้นมาทำต่อคุณจะจับปลาสองมือในคราวเดียวไม่ได้คุณจะต้องจดจ่อทีละอย่างเมื่อเรากระจายความพยายามของเราไปทำทีละหลายๆอย่างเราก็จะขาดประสิทธิภาพค่ะแต่เมื่อเรารวบรวมกำลังของเรามุ่งไปยังจุดเดียวเราก็จะเกิดผลมากขึ้นแสงที่กระจาย ออกนะคะจะทำให้แสงที่พร่ามัวแต่แสงที่มันรวมตัวกันอยู่นะคะณจุดใดจุดหนึ่งก็ก่อให้เกิดประกายไฟได้พระเยซูคริสต์ไม่ปล่อยให้สิ่งใดมาขัดขวางเลยนะคะกีดขวางพระองค์ได้เลยนะคะพระองค์จดจ่อที่เป้าหมายพระองค์ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาทำให้พระองค์เครียดตึงเครียดกดดันหรือรำคาญใจได้เลยนะพี่น้องขอแถมอีกนิดนึงนะคะ อย่างก็คือการกระจายงานค่ะอย่าเอาทุกอย่างมาทำเองทั้งหมด นะคะวันหนึ่งพระเยซูเสด็จขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็ทรงเรียกบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์จะพบและพวกเขาก็มาพบพระองค์นะคะ อยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่3ข้อ13พระองค์แต่งตั้งชาย12คนแล้วก็ทรงมอบหมายให้เป็นอัครทูตเพื่อให้อยู่กับพระองค์และพระองค์ก็นะได้ส่งพวกเขาออกไปเทศนาสั่งสอนกล่าวอีกในหนึ่งก็คือ พระองค์กระจายอำนาจของพระองค์นี่คือหลักการที่5อย่าพยายามทำทุกอย่างเองหมดนะใช้หลักการกระจายงานนะพี่น้อง วันนี้เหมือนโบสถ์เรานะ ทุกคนมีงานทำหมดเลยนะทีมนมัสการก็มีหลายทีมมากนะคนเล่นเปียโนก็มีหลายคนนะพี่น้องเราเลยไม่เครียดนะคะเรามีทีมสำรองเราช่วยกันได้ ทำไมเราจึงวิตกกังวลแล้วตึงเครียดเพราะเราคิดว่าทุกอย่างมันขึ้นกับเราทั้งหมดผมนี่แหละแบกภาระความกังวลของโลกไว้ทั้งหมดทุกอย่างมันอยู่บนบ่าผมถ้าผมปล่อยไปโลกก็จะแตกเป็นเสี่ยงๆโอ้พี่น้องสลักสำคัญมากเลยนะแต่เมื่อผมไปสู่นะคะเกณฑ์สาวก12คนมาฝึกเพื่อให้เขาแบ่งเบาภาระของพระองค์พระองค์กระจายงานและคนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมทำไมเราไม่กระจายงานทำไมเราไม่ให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมทำไม เราพยายามทำทุกอย่างเองหมดพี่น้องรู้ไหมมันมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่2ข้อเหตุผลแรกก็คือการนิยมความสมบูรณ์แบบพี่น้องเป็นพวกประเภท perfectionist หรือเปล่าเราคิดว่าถ้าฉันต้องการให้งานออกมาดี perfect ฉันต้องทำเองฉันต้องทำเองนี่เป็นความคิดที่ดีแต่มันเกินกำลังค่ะเราไม่มีเวลาทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เองหมดนี่เป็นท่าทีแบบการชอบยกตัวเองว่าไม่มีใครเลยสามารถทำแบบที่ฉันทำได้ฉันจะทำเองงานนี้ฉันจะทำคนเดียวฉันทำตลอดไปฉันจะไม่ให้ใครทำเดี๋ยวก็ทำได้ดีเท่าที่ฉันทำนี่คือความหมายที่ซ่อนอยู่นะคุณคิดว่าพระเยซูน่าจะทำงานได้ดีกว่าสาวกเหล่านี้ไหม แน่นอนพระองค์ทำได้ดีกว่าแน่ๆแต่พระองค์ปล่อยให้ทีมงานค่ะปล่อยให้พวกเขาทำทั้งนั้นที่พระองค์ก็ทำได้ดีกว่า เราต้องปล่อยคนอื่นทำผิดพลาดบ้างเราเห็นในงานมีเดียไหมคะเราก็มีการกระจายงานเรานะคะเราไม่มาฮุบด้วยคนเดียวเราไม่แบบ ไปไมเนอร์นะคะไปทำงานไปจี้ทุกงานอย่างนี้เรากำลังไปผิดทางแล้วนะเพื่อพวกเขาทำงานพวกเขาจะเกิดการเรียนรู้นะคะแบบเดียวกับที่พวกสาวกนะอย่าปล้นการเรียนรู้ไปจากคนอื่นขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะพี่น้องอย่าปล้นการเรียนรู้ไปจากคนอื่น อีกเหตุผลหนึ่งที่เราไม่กระจายงานก็คือ ความไม่มั่นคงส่วนตัวค่ะ ที่มันซ่อนอยู่นะคะวลีเด็ดๆเลยค่ะถ้าฉันมอบความรับผิดชอบนี้กับคนอื่น แล้วเขาเกิดทำได้ดีกว่าฉันล่ะ ว้าวพี่น้องเห็นไหมคะความคิดแบบนี้เลยทำให้เรากลัวค่ะ พี่น้อง แต่คุณไม่กลัวความเป็นไปได้แบบนี้ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณกำลังพยายามทำให้ใครพอใจ คุณต้องการบรรลุเป้าหมายอะไรและสิ่งนี้ที่คุณต้องจดจ่อคืออะไร การจะมีประสิทธิภาพได้คุณต้องให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเพราะคุณไม่สามารถจดจ่อกับอะไรได้มากกว่าครั้งละเรื่องอย่างมีประสิทธิภาพนะพี่น้องวันนี้นะ ขอคั่นเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าเนื้อหาของวันนี้มันมีครึ่งหนึ่งแต่อย่างแรกนะคะพี่น้องอยากจะบอกพี่น้องว่านี่คือสติปัญญา ของพระวจนะของพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์นะคะได้ซ่อนเอาไว้พระเยซูคริสต์นะคะทำเป็นแบบอย่างกับเราแล้ว พระองค์ไม่เคยเครียดเลยนะคะเพราะว่าพระองค์ไม่เคยปล่อยให้คนอื่นมาทำให้พระองค์เครียดพระองค์จดจ่อที่เป้าหมายนะจดจ่อที่สิ่งที่ต้องทำฟังเสียงพระวิญญาณพระองค์นำให้พี่น้องทำอะไรพี่น้องก็ทำสิ่งนั้น เท่าที่พระวิญญาณบอกให้พี่น้องทำนะคะไม่ต้องกังวลใจนะพี่น้องว่าอุ๊ย มันจะเสร็จไม่ทันมันจะไม่ทันพี่น้องเอาเท่าที่พระวิญญาณทรงนำพี่น้องสังเกตไหมคะเราอยู่ที่คริสตจักรมาไม่มีใครเครียดเลยทุกคนสบายๆมาสบาโตนั่นก็คือมาพบพระเจ้าและพักสงบในพระองค์เพราะไงคะเราแบ่งงานกันทำไม่มีใครเป็นเจ้าของแบบ perfectionist นะใครทำแทนไม่ได้พี่น้องทุกคนมีตัวตายตัวแทนหมดเราถึงไม่เครียดไงคะพี่น้องวันนี้นะคะเอาหลักการวันนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรานะคะพี่น้องพระเจ้าไม่ได้สร้างความเครียดให้กับเรานะคะพระเจ้าเรามีเสียงหัวเราะค่ะเรามีความชื่นชมยินดีนะคะใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีค่ะเอเมนไหมคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ